วันที่สิบห้าหรือวันที่ยี่สิบแปด ปฏิบัติครึ่งวันแบบเนี้ย เราจะถ่ายรูป ถ่ายรูปหมู่ ยี่สิบเก้านั่งสมาธิ สามสิบก็ เจริญพรลา สามสิบเจริญพรลา ยี่สิบเก้าก็นั่งสมาธิร่วมกัน ยี่สิบแปดตอนบ่ายก็ถ่ายรูป คนถ่ายรูปมัน เดี๋ยวก็มาพี่กายก็มาผมก็เบรกไว้บอกอย่าเพิ่ง ผมจะเล่าถึงชีวิตของคนคนหนึ่ง อยู่สุพรรณบุรี อันนี้ตายแล้ว ตายไปแล้ว อยู่บ้านลำบาก แม่พ่อให้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ชีวิตของแกเนาะ แม่ให้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย วันนั้นมาเลี้ยงข้างวัดนะ เลี้ยงข้างวัดโอ้ย เด็กวัดนี่มันดีนะมันกินข้าววัด เราเลี้ยงควายอดอยากอดอยากก็บอกแม่ ผมจะไปอยู่วัด แม่น้ำตาไหลลูกใจบุญ ลูกใจบุญ แต่ความจริงเราขี้เกียจเลี้ยงควายนะ กินก็ ไม่ค่อยอิ่ม เห็นเด็กในวัดมันกินอิ่มไง เลี้ยงวัดแม่ น้ำตาไหลลูกใจบุญนะจะเข้าวัดแล้ว พอเข้าวัดเลยตายแล้ว พาไปใช้ล้างชามเลย ล้างชามไม่ไหวไม่ไหว แม่ ผมจะบวชเนรแล้ว เป็นบวชเนร เด็กวัดผมไม่เป็นแล้ว ผมจะบวชเนรแล้วแม่ดีใจใหญ่ลูกจะบวชเนร แต่จริงขี้เกียจล้างชาม หนีล้างชามเด็กวัดต้องล้างชามใช่ไหม เด็กวัดต้องล้างชามขี้เกียจล้างชามก็บวชเนร อ่า พอบวชเนรเสร็จ คนใฝ่ดีอะเนาะ คนใฝ่ดี เข้ากรุงเทพ เป็นเณรเข้ากรุงเทพเณรตัวใหญ่อะ เข้ากรุงเทพ ว่าเณรเทพพันล้อเนี่ย ไอ้เณรโคงไอ้เณรโคงตัวใหญ่นะ ก็เฉย อยู่ลำบากอยู่บ้านลำบากอะ เณรโคงก็เฉย อันนี้เณรองค์หนึ่งมันล้อบอกว่าเฮ้ย มึงระวังนะ มึงระวังนะ สักกระเบือจะออกดอกเลย หมาย หมายความว่าไงก็ไม่รู้บอกสักกระเบือจะออกดอกเว้ย คนนี้มันโมโหเลยน้อยมันดูถูกกูแล้ว คนบ้านนอก เรียนเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง เรียนหนังสือเรียนสู้ไม่ไหว เฮ้ยสักกระเบือจะออกดอกแล้วเว้ย มึงดูถูกกว่าเดี๋ยวกูจะเอาให้ได้เลย สอบ สอบได้ เออ ปีนั้นเข้ากรุงเทพมาพอสอบได้ เพื่อนตกที่ล้อเราตก บอกเฮ้ยสักกระเบือออกดอกแล้วเว้ย เนี่ยพย้อนนะ ไอ้เพื่อนที่ล้อน่ะตกสอบตก ในตอนในในกันน่ะ เอ้ยสักกระเบือออกดอกแล้วเว้ย ดูถูกกันไม่ได้คนเราเนี่ย พอบวชเป็นพระ พอเรียน พอเรียนหนังสือเรียนมหาปริญญาถึงแปดประโยค แปดประโยคไม่ใช่น้อยนะ เราใฝ่ดีไง แปดประโยค ตอนนี้ต่อมาก็ เป็นเจ้าคุณ เป็นเจ้าคุณ ได้เป็นเจ้าคุณ หนุ่มแล้ว เพราะเขาจะดึง จะดึงไว้ ทางศาสนาไง ดึงไว้ช่วยทางงานงานศาสนา เจ้าคุณหนุ่มๆมาเวลานี้มีเยอะ เรียนไปสูงในวันที่สามสิบสี่เป็นเจ้าคุณนะ ก็คนนี้หัวดีก็อยากดึงไว้ให้เป็นเจ้าคุณ ไปให้ไปให้เจ้าคุณเลย เขาอยากให้เป็นเจ้าคุณ พอเป็นเจ้าคุณได้พักหนึ่ง งานมันเยอะ งานมันเยอะพอสึกเลย ไม่ไหวสึก บัญชงบัญชีอะไรมากมายเยอะแยะเลยสึก พี่ของคนคนหนึ่ง พอสึกไปแล้วไปสมัครอนุศาสนาจารย์รู้จักไหมศาสนาจารย์คือใคร ทหาร อนุศาสตร์สอนทหารไง สอนมันมี สี่เนสามหน่วย ทหารเรือทหารอากาศทหารบก เออตำรวจตำรวจก็มีมั่ง แต่ก็พูดถึงว่าทหารเรือทหารอากาศทหารบก เป็นอนุศาสนาจารย์ หนุ่ม เพราะว่า เรียนธรรมแปดประโยคแต่ก็บอกว่า แกบอก เพื่อนชวนกินเหล้ากินไม่ได้นะ เพราะเพราะว่าเป็นอนุศาสนาจารย์สอนทหารนะ กินเหล้ากินไม่ได้ต้องหลบหลบเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะบอกอนุศาสนาจารย์กินเหล้าไปเลยอะไรเงี้ย อนุศาสนาจารย์นี่กินเหล้าไม่ได้นะ แต่กินที่บ้าน กินในพวกหมู่ไม่ได้ ว่าไปสอนทหารสอนพวกนี้มันหัวรุนแรงอ่ะ กินเหล้า ต่อมา ท่านแกก็ มีภรรยา มีภรรยาเป็นอนุศาสนาจารย์นะ มีภรรยาก็มีลูกสองคน มีลูกสองคนนะ เมียตายเนี่ย เมียตาย อนุศาสนาจารย์เนี่ยพูดเก่งนะ เดี๋ยวนี้มีหลายคนนะ พูดราชาศัพท์ ราชาศัพท์เอาทางพระไปเนี่ย ราชาศัพท์พูด อนุศาสนาจารย์พูดราชาศัพท์ เก่งหลายคนนะ เมียตาย พอเมียตายแกก็ได้เมียใหม่ เมียใหม่ นะเมียคนที่สอง แกก็ไปพูด พูดต่อคนเยอะๆเงี้ย พูดคนเยอะๆบอกว่า ไอ้คนไอ้คนนั่งฟังมันบอกว่า ทำไมถึงเมียตายอ่ะมันก็คนกินเมีย ทำไมเมียตายอ่ะ ผมไม่ได้กินมันหรอกมันตายของมันเอง เนี่ยว่า เขาก็คนกินเขาว่าแกกินเมีย มันตายไม่เองไอ้คนเราสองตายอีก มันก็ตายสองคนตายหมด คนกินเมียผมไม่ได้กินมั้งคนเรามันกินกันไปได้เหรอ ผมไม่ได้กินเนาะ ตอนนี้ พวกพราหมณ์มันเยอะเลย พวกพราหมณ์มันเยอะบวชพราหมณ์ด้วย เขาหาว่าผมกินเมีย เมียสองคนตายหมด เออ เมียสองคนตายหมด ผมไม่ได้กินเมียหรอก ไอ้ที่พูดน่ะ ไม่ได้มาหาใหม่นะได้ก็ดี มุกเขามุกเขา พวกพราหมณ์มันเยอะไง ผมมีเมียสองคน ตายหมดเลย ที่พูดเนี่ยมันมาหาใหม่นะได้ก็ดี หัวเราะกันตึงเลย มุกวันนี้มันมุกเก่ง ตายแล้ว ตายแล้วเรียนทำแปดประโยคในชีวิตเห็นไหม จากเด็กเลี้ยงควายมันเป็นเจ้าคุณนะ มันเป็นเจ้าคุณศึก วันนี้มีเยอะนะ ศึกเยอะเลยวันนี้ ก็เรียนมหาจุฬาไง มหาจุฬาพอเรียนจบ ปริญญาโท ตรีโทเอก จบ ตอนนี้ทำ จบปริญญาเอกก็จะจะไปสอน ไปสอนตามวิทยาลัย ต่างๆเนี่ย เขาเชิญไปสอน เมื่อเชิญไปสอนแล้วก็มีรายได้พิเศษไง รายได้พิเศษจำนวนเนี้ยรายได้พิเศษ ต่อใครหัวดีเลยหัวเก่งเลยก็ให้พัก ให้บ้านพักที่จุฬานะมี พักที่นู่นเลย แต่ก็ เงินเดือนก็น้อยหน่อยอะ รู้จักคนหนึ่ง เคยเป็นคู่สวด เนี่ยนะ ไปจบด็อกเตอร์ ไปสอน สอนพระ นิสิตรุ่นใหม่ มันก็มีวิชา เดี๋ยวคงจะมามั่งที่วิชาการที่วัดเนี่ยมีองค์ ชื่อยันวิหารวิหารก็จบ เอกก็เปล่าไม่รู้ปริญญาโท พูดเก่ง ถามว่าทำไมไม่อยู่ต่อบอกเกษียณ เกษียณต้องออกให้รุ่นใหม่มั่ง ให้รุ่นใหม่เขาอยู่ นี่เราสู่กันฟังนะ เขาบอกว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ย ท่านจะลงใจพระใหม่ ลงใจพระไม่ใหม่แล้วพระในวัดท่านนะ ในพุทธาจารย์โตนะ ลองพระ ว่าพระจริงใจกับท่านหรือเปล่า วันนั้นท่านนึกไงไม่รู้ ต้มผักบุ้ง ต้มผักบุ้งกับน้ำ เปล่าๆ พอต้มเสร็จท่านแจกองค์ละถ้วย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 ถ้วยไปเลย ท่านก็นั่ง ดูอยู่พักหนึ่ง จนอิ่มเสร็จ เป็นไงมั่งครับ ผมทำด้วยมือผมเอง ว่า สมเด็จพระอาจารย์โตเป็นไงมั่งครับ ผมทำด้วยมือผมเอง พระกลัวท่านเนี่ยอร่อยครับพ่ออร่อย อร่อย ผักบุ้งต้มน้ำจะมาอร่อยได้ไง นี่ไอ้คนมันกลัวเนาะ นี่ไปเจอหลวงตาองค์ท้ายแถว หลวงตาพ่อไปกลัวเลย บอกว่าพระเดชพระคุณ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ไปเทให้หมาหมาไม่แดกเลย สมเด็จพระอาจารย์โตจับมือเลยว่านี่พูดจริงอ่ะพูดจริงก็หกหมดเลยอ่ะ ถาม เพื่อนอร่อยครับอร่อยดีครับรสดีเลย หลวงตาพ่อไม่ยอม พระเดชพระคุณอย่าว่างั้นงี้เลย ไปเทให้หมาหมาไม่แดก หมดท่า ไอ้จับมือโอ้ยองค์นี้พูดจริง ลองใจพระดูองค์ไหนจะพูดจริงไม่จริงนะ วิธีการของท่านนะ ในพระพุทธาจารย์โตนี่ หัวดี เขาบอกอ่านประวัติท่านเกิดสมัยอยุธยา เกิดอยุธยา กรุงธนบุรี รัตนโกสินทร์ ฝั่งนี้ฝั่งรัตนโกสินทร์ฝั่งนู้นกรุงธนบุรี ของตากสินเจ้าตากสิน เจ้ากรุงธนบุรีมา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไม่นับราชการเป็นเป็นราชการมานับฝั่งนี้ มานับเพื่อน พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยเพื่อนกันนะเพื่อนเจ้าตากสิน มานับฝั่งนี้หนึ่งสองสามใช่ไหม สังเกตดูกษัตริย์เนี่ย หนึ่งถึงสิบเนี่ย องค์ที่สิบเนี่ย ทำประโยชน์แก่บ้านเมืองมากที่สุดเลย โครงการฝายน้ำ น้ำนะ ก็ตั้งสี่พันโครงการนะเป็นเงินเท่าไหร่ น้ำไหนบ้าน ท่านมีมันมีแฟ้มท่านเห็นไหมในหนังนะ ถ้ามีแฟ้มท่านหอบแฟ้มของท่าน ช่วยเหลือประชาชนเราเก้า อะ เรียกว่าประชาชนมีความจงรักภักดี ยังทำบุญให้วันที่ห้าธันวาคมทำบุญให้ มีบางวัดก็บวช บวชเณรบวชพระให้ถวายพระกุศล เนี่ยโครงการเนี่ยท่านทำประโยชน์ให้แก่ ราษฎรของท่าน เยอะเลย แต่สังเกตดูแต่ละองค์ไม่เหมือนกันไหม หนึ่งสอง ที่เขาบอกว่าอะไร มหาการพานยักษ์รักบัณฑิตสนิทธรรม จำแขนขาดราชโจร ชนล่องทุกยุคทมิฬ ถิ่นตาขาวชาวศรีวิไล ก็ชื่อของราชการเขา นะ มหาการพานยักษ์รักบัณฑิตสนิทธรรม ตกรายการหนึ่งเนี่ยลบกันน่าดูนะ ลบกันน่าดูเลย ฆ่าต้องฆ่าแล้ว เมตตาก็ไม่ได้ฆ่าต้องฆ่าแล้ว เออ ยุคนั้นยุคยุคมหาการ พานยักษ์ เออพานยักษ์ก็ยังเชื่อหน่อย รักบัณฑิต รายการที่สามนี่มีความรู้ มีความรู้สนิทธรรม สนิทธรรมก็รอแปดเออรอรอรอสี่ สนิทธรรมบวชนานรู้ธรรมะเยอะ เออ รู้ธรรมะเยอะสนิทธรรม จำแขนขาด รอห้า รอห้าเนี่ยจำแขนขาดรอห้าต้องเสียเมืองให้เขมรนะ เขมรเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะ ศรีโสพลพัตบอง เหมราชเนี่ย สามจังหวัดเนี่ยเป็นของไทยนะ เป็นของไทยนะ ฝรั่งเศสมันมันเล่น ปืนเล่นดาบ เล่นปืนอยู่ต้องแพ้มัน ลุกเข้ามาลุกเข้ามาลุกเข้ามา มันก็เลย แบ่งไว้ส่วนหนึ่งเป็นของเขมรไป แล้วก็จำแขนขาดต้องไปต้องเสีย ประเทศส่วนหนึ่งให้กับฝรั่งเศสไป ฝรั่งเศสอังกฤษอังกฤษมัน มันเล่นลาว ฝรั่งเศส ราชโจร ราชโจรรอหกรอหกบอกว่า วังเนี่ย เบียดบังกันเอง วังเนี่ยเบียดบังกันเองเจ้าอยู่หัวไม่รู้ เบียดบังกันเองมันก็โมยอ่ะ เอาได้ก็เอาเนี่ย ราชโจร ชนร้องทุกข์ รอรอเจ็ด รอเจ็ดประชาชนขอประชาธิปไตย ขอประชาธิปไตย รอเจ็ดต้องไปสวรรคตที่เมืองนอก แต่ถ้าองค์ก็ไปท่านก็เขียนไว้ว่า ประชาธิปไตยให้แก่ราษฎรทุกคน ให้กับประชาชนทุกคนไม่ได้ใครคนใดคนหนึ่ง ท่านก็เสด็จไปเมืองนอก ประชาธิปไตยปกครองแบบประชาธิปไตย แต่มีมหากษัตริย์เป็นประมุข มีมหากษัตริย์เป็นประมุข รอเจ็ดไปแล้วไปสวรรคตไปไปเมืองนอกแล้ว พอรอแปดปุ๊บ ยุคทมิฬ ถูกยิงตาย หมาการพานยักษ์ลักบัณฑิตสนิทธรรมจำแขนขาดราชโจรชนล่องทุก ยุคทมิฬทินตาขาว ทินตาขาวเนี่ยรอเก้าเนี่ยมั้ยเปิดประเทศเยอะ พวกฝรั่งต่างชาติเข้ามาเพียบเลยนะ ทินตาขาวฝรั่งตาขาวพวกนี้ ต่างชาติเข้ามาเยอะเลย เข้ามาเยอะแต่มาเยอะมันแต่มาธรรมดานะ จะมาอยู่เมืองไทยต้องเช่ากี่ปี สิบปียี่สิบปีสามสิบปี อย่างญี่ปุ่นน่ะ มาอยู่จังหวัดกาญน่ะเอาคนแก่มา คนแก่ญี่ปุ่นน่ะญี่ปุ่นมันคนมากนะ คนมันต้องสองร้อยกว่าล้านมั้ง เอามาไว้คนแก่จะต้องเช่า ให้อยู่ไม่ได้ไม่อยู่ถาวรนะยุ่ง ต้องเช่ากี่ปีกี่ปีกี่ปีต่างชาติเพราะงั้นสังเกตดูคอนโดเนี่ย คอนโดไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายขาดนะเช่ากี่ปี ถ้าลองเจ้าจริงๆก็เอาเมียคนไทยจะซื้อ เรื่องอะไรมันจะโง่ให้ซื้อให้เมียแล้ว เอาเช่าก่อน เอาเช่าก่อน สิบปียี่สิบปี เนี่ย เช่าก็กลับเมืองมัน ขาดสัญญากันแต่ซื้อ มันกลับเมืองมัน ไอ้ส่วนนี้เป็นของคนไทยของเมียคนไทยอ่ะ เมียคนไทยเวลานี้ ฝรั่งมันไม่ใช่ธรรมดานะมันฉลาดเยอะ ฉลาดสังเกตดู เดี๋ยวก็เห็น ฝรั่งนอนโรงแรมรวย พวกนี้รวยมีเงินมีทอง ไอ้ฝรั่งแบกเป้มันแย่แล้ว เรียกฝรั่งขี้นก ขี้นก ฝรั่งแบกเป้เดินตาม ถนนเดินตามอะไรมันมีเงินมา ก็มาหาเมียคนไทย เนี่ยรอเก้าเลยทินตาขาวพอรอสิบ สมบูรณ์แล้วใช่ไหมก็เรียกว่าชาวศิวิไล สมบูรณ์แล้ว แต่ไม่ทายถึงหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองไม่ทายนะนี่ คำ คำนี้ของสมเด็จพระจาจารย์โตท่านทายนะ สมเด็จพระจาจารย์โตท่านทายไว้ เออท่านทายไว้ ทินตาขาว เก้าชาวศิวิไลสิบ ชาวศิวิไลสิบ ประเทศอุดมสมบูรณ์พ่อพ่อทำให้หมดแล้ว ในโครงการต่างๆพระองค์นึกบอกว่า จะสานต่อโครงการของพ่อ ไง พ่อทำมาเยอะแล้วไง จะสานต่อโครงการของพ่อ ปฏิทานที่ขึ้น ขึ้นครองราชย์นะ ขึ้นครองราชย์ ไม่ไม่ไม่ใช่ สร้างใหม่นะจะสานต่อ โครงการของพ่อที่พ่อทำไว้ เนี่ย เขาบอกว่าเรารอเก้าเนี่ยเสด็จไปไหนไม่รู้ อยุธยาอยุธยา ไป มีใครพูดราชาศัพท์ไม่เป็นทุกคนไม่เป็นเลย มีคนหนึ่งบอก พูดได้ผมพูดได้ เยี่ยหัวมาเดี๋ยวผมพูดได้ไม่เป็นไรผมพูดเอง ก็คนแน่เว้ย พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมามันก็ ขอเดชะอาญาไม่พ้นเกล้าปกเกล้าปกกระหม่อม ชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อนั้น เจ้าอยู่หัว มีเชื้อเจ้าเหรอ ไม่เอา เป็นลิเกเก่า ก็ลิเกมันหัดเนี่ย นะ อยู่ท่านใจดีนะ เป็นมีเชื้อเจ้าอ่ะ ไม่หรอก เป็นลิเกเก่า ราชาศัพท์ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะสั่นแกก็ไม่ได้ ขอเดชะอาญาไม่พ้นเกล้าปกเกล้าปกกระหม่อม ชื่อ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 บอกหมด อยู่ก็ยืนนิ่ง มีเชื้อเจ้าเหรอไม่เอา เคยเป็นลิเกเก่า เขาอะ ไปไปไปเยี่ยมทหารรอเก้านะ ไปเยี่ยมทหารฟักพระแจกฟักพระแจกฟักพระแจก มีสมเด็จที่องค์สมเด็จหลังปิดทองหลังพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำนะ เคยเห็นไหม สมเด็จ สมเด็จแหลมๆอ่ะ อนพยาเนี่ยเห็นไหมที่หัวทำนะ เรียกปิดทองหลังพระ ท่านให้ปิดข้างหลังไม่ให้ปิดข้างหน้า ปิดทองหลังพระเนี่ย ที่หัวเนี่ยจะเอาไปแจกทหารทหารแจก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  ทหารมันหมด อีกคนไม่ได้ มันก็นึกไม่ได้แจกมันใช่ไหม ขอเดชะขอพระองค์หนึ่งอ่า เจ้าอยู่บอกขอเดชะพระหมดแล้ว ก็ซวยไปดิ หมด อ่า ขอเดชะขอพระองค์หนึ่ง พี่บอกขอเดชะพระหมดแล้ว หมดแจก สุดท้ายไม่ได้ อ่า เจ้าอยู่หัวรอเก้าเนี่ยท่านบางครั้งท่านมีอารมณ์ อารมณ์ขัน นะ แต่ท่านบริหารบ้านเมืองเนี่ย คนไทยยอมรับเลย อ่า พอสวรรคตเห็นไหม เอาศพไว้ ผมเคยไปสวดนะในวัง เอาศพไว้เป็นปีใช่ไหม มีคนไปทุกวันเลย มีคนไปทุกวันเลย สวด ถวายพระราชกุศลถวายท่านนะ คนมากจริง แต่ต้องเอาพัดยศไปนะเอาพัดยศไป ในวัง เนี่ยเวลานี้พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังสวรรคตไปแล้ว ก็คงจะไปเกิด ที่สูงอะนะ สมุติเทพ อยู่ในเมืองไทย เสด็จไปไหนก็เรียกว่าสมุติเทพเทพโดยสมุติ นะ พอสวรรคตไปแล้ว ไม่รู้ ให้พรกัน สัพพโลกวินิโมตโต สัม นะ มะไวจิโตสัมภะ รัมมติกันตุเนียม จตุวังภวสาปิ จันตุสัมภะโรโก วินัย เทววัตวันดารายโย เยคายโย โก ภวะอภิวา จังหุทาปัจจายโนจัตตา มาวัน เอวันโน สุขัง ภะ ลังกับพัก อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง สวากขาโต ธัมมังนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังฆังนะ พักกัน